วันเดือนปีอ่าวันเดือนปีที่เขาแต่งงานอ่า สี่ สี่กันสี่กันยา สอง สองห้าหกห้า อ่า อ่า เออนี่นี่เนี่ย
เขียนป้ายว่า
ไอ้ทำไปไอ้นี่ไงนี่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 ไอ้โกเมนไอ้งานแต่งโกเมนอันนี้นี่ทำทีนี้เมื่อคืนฝนตกเลยก็เลยไม่ได้ว่าทำนี่นี่นี่
อ๋อนี่เหรอ
เออมึงอยากจะชอบสีไหนก็มาทำกันเองอ่ะแต่นี้พอตัดให้ก่อนไอ้เมื่อคืนฝนตกเลยไม่ได้ทำต่อในโกเมน เนี่ย ตัดได้สองจุดเพราะว่าโฟมนี่มัน
โอ
ซ้อนกันกี่กี่ชั้นก็ได้เพราะว่ามันไม่ดังนะตอนนี้จะเขียนวันที่วันนี้วันนี้จะเขียนวันที่กำลังร่างร่างร่างก่อน
้ เขาแต่งวันไหนวะ
สี่กันยา ตอนนี้เดี๋ยว วันนี้จะเขียนวันที่นี่วันที่เอ่อวันนี้สองห้า
เดี๋ยวผมจะดูก่อนดูอาจารย์ก่อน ผมมาดูพ่อก่อนมาดูอาจารย์ก่อนดิ
เอ้ย
เอาวิชาหน่อย
เนี่ยแหละก็เนี่ย คือไอ้ไอ้อย่างที่พ่อบอกไอ้ไอ้ที่เราเขียนนะมือ ถ้าเกิดเราเรา ปริ้นออกจากเครื่องคอมโอเคมันก็ได้แต่ทีนี้ว่า <coughs> พอจะหาวิธีให้ตัวหนังสือมัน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 ชนกันอ่ะเห็นไหมตัวมันชนไอ้มันมันจะได้ยกเป็นแผงมันขี้เกียจ
ครับ อ๋อใช่ใช่ครับ
เวลาเป็นตัวตัวตัวโอ้มันเรียงมันเรียงยาก
ใช่
ใหม่ด้วย
อย่างน้อยให้มันชนกันแล้วยกยกเป็นแผงครับ
เออ ยกเป็นแผงมาเลยเพราะว่ามันป้ายเล็กอย่างนี้ง่ายถ้าเกิดป้ายใหญ่โอเคเป็นเป็นแผงก็ไม่ว่ากันทีนี้ป้ายเล็กเนี่ย ไอ้เป็นแผงในบท เนี่ย เนี่ย เนี่ยวันไอ้คืนนี้เดี๋ยวจะจัดวันที่ใหม่
ครับ
ไอ้เจ้าบ่าวไม่เห็นมาโผล่มาดูเลยไอ้เจ้าบ่าวอยู่ไหน
เจ้าภาพมาดูไว้เจ้าภาพ
เอ้ยไม่มา ดูแล้วไม่เดี๋ยวว่าไม่เป็นไรว่าจะตัดแล้วมึงชอบที่ไหนก็มาเตาเอง มา
เนี่ยพ่อ
ฮะ
ที่ไกลเขียนเนี่ยอันนี้ไกลเขียนสดนะ
เออ
ไม่รู้ว่าใช้สวยใช้ได้ไหม
เอ้ยนี่แหละอย่างนี้แหละ นี่ลายมืออย่างเงี้ยเนี่ยเออนี่เราให้อ่านเนี่ยอะไรอ่านออก เนี่ยตัวหนังสือราชการมันก็ต้องมีหัวมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้อย่างเงี้ยงานเลี้ยง
ครับ
ตัวฟรีสไตล์
ไกล
แต่อันนี้มันเป็นงาน <coughs> งานของ ราชการ
ครับ
ตัวหนังสือราชการ อ่า เนี่ยเออดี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 เนี่ย ข้างล่างไม่ต้องตัดไม่ต้องอย่างนี้ดีถูก ที่พ่อเขียนคือข้างล่างพ่อจะไม่พ่อจะไม่ว้าวมันที่เขียน
อย่างนั้นเราให้ดูระนาบเนี่ยว่าไง
เออ เราจะเนี่ยพ่อจะทำเนี่ยพ่อจะทำเนี่ยพ่อจะตัดเฉพาะ
ข้างบน
ข้างบนข้างล่างไม่ต้องตัดปล่อยไว้ได้แต่แต่ถ้าเป็นเป็นไอ้เนี่ยนะถ้าเป็นงานที่มันไม่ใช่พิธีการพ่อจะเอา
ครับ
เนี่ย
อ๋อแล้วแล้วก็ฉลุบนฉลุล่างเลย
อืมไม่เอาเราพ่อจะเอาสีสีเหลืองอ่ะ ทาข้างล่างก่อน ทา ทาไปให้เป็นแนวทาทาเฉยข้างล่างไม่ได้มีแล้วทาเพื่อจะดูมีสีมีสันดูเออ
อ๋อใช้สีพื้นเลยวะ
อืมทาไม่ใช่ทาทั้งแผ่นนะที่เด็กจะทาเฉพาะแนวเนี้ย เออทาไปนี่ เพราะข้างล่างเราไม่ตัดแล้วมันจะมันจะดูดีไปอีกแบบอีกแบบนึงเออเออเออแนวล่าง
อ๋อ
พ่อจะทาสีเหลือง แต่ผมแต่เป็นจะทาสีเหลืองนิดหนึ่งนิดนิดหนึ่งอะทาไว้หนึ่งไม่ไม่ต้องไม่ทาเต็มแผ่นนะ
ครับ
อาจจะทานิดหนึ่งนิดหนึ่งอ่าเออทาอ่าน่ะ
นี่
สไตล์สไตล์พ่อ เออ
นี่งานวันแม่ที่ผ่านมาเนี่ย
เออ ยังไงล่ะไอ้ข้างนี้ ขนาดนี้ ไม่ได้มันจะ สายขวามันไอ้ทางนี้ เขียนเริ่มทางนี้เอ้าทางนี้เหลือเยอะอะไรเงี้ยเอ้าเราไม่เยอะเราไม่ถูก
ครับ
อ่าหาวิธี เรายังไงดีวะ พอถึงขนาดก็ต้องแบ่ง แบ่งเออ
กระดาษ เอ สี่ เหรอ
เออเออน่ะ เขียนในกระดาษ ว่างหาจุดกึ่งกลางก่อน หาจุดกึ่งกลางก่อนหาจุดกึ่งกลางหาจุดกึ่งกลางแล้วเราก็ เขียน ไปเลย เริ่ม และไอ้จุดกึ่งกลางต้องมา ต้องต้องตรงใจที่เราเขียนในสีกระดาษไว้แล้วไอ้จุดกึ่งกลางแล้วมันจะลงตัวเองทั้งหน้าข้างหลังมันก็จะลงตัวเองอืม อันนี้ไม่ได้เราได้เรียนพ่อก็ทำไปเรื่อยๆ